ข้าวแกงบุฟเฟ่เจ็ดสิบเก้าบาท เยอะมากกับข้าวเยอะมาก มีข้าวขาหมูด้วย แล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวด้วย เจ็ดสิบเก้าบาท ไม่จำกัดเวลาโคตรดี
อันนี้เพิ่งร้านเปิดใหม่นะอันร้านเปิดได้ยังไม่นานใช่ไหมครับ เปิดใหม่เนาะ
ไม่นานลูกแล้วแม่มีร้านนู้นด้วยไง
อ๋อ
ร้านอาหารระเบียงนาจ้ะ
ร้านไหนครับ
เออ
อ๋อ งั้นคุณจะกินกี่จานครับ
เมื่อกี้ลองผัดเผ็ดหมูป่าไปอร่อยมาก
อันนี้เปิดได้สิบวัน
คุณจะกินกี่จานครับ
ห้าจานเลี้ยงไหวป่ะเลี้ยงไหวป่ะเอ้ยบุฟเฟ่ต์นี่หว่า <laughs> ลืมเลย
ห้าจาน บุฟเฟ่ต์พี่
ค่ะ
เท่าไหร่ก็ได้เลย
ใช่ค่ะ
ถ้าขาหนึ่งนี้ได้เลยไหม ทั้งขาอย่างเงี้ยเลย
ไม่ได้
อ่ะถ้ากินหมดกินได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาได้เหรอ
ได้ทั้งวันก็ได้ลูกถ้าแม่ไม่หมดก่อนแต่ประมาณเที่ยงบ่ายโมงแม่ก็หมดแล้ว
เอาทั้งวันก็ได้เหรอ เอาเหรออ๋อนะครับเราอยู่ที่ครัวระเบียงนาระบบบุฟเฟ่ต์นะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์ข้าวแกงข้าวขาหมู มีก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยนี่ ไม่อั้นนะ อันนี้เป็นข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ที่ตักเองนะครับผม แต่ว่าไอตัวขาหมูเขาตักให้ ก็มีอาหารเยอะมาก อันนี้จะมีเป็นพวกขนมจีน อันนี้มีเป็นแกงด้วย นะ เจ็ดสิบเก้าบาท อิ่มไม่อั้น ไม่จำกัดเวลาครับผมอันนี้อยู่ที่แถวๆบางใหญ่ นี่ให้ดูดิ อันนี้เป็นจานแรกนะ เหมาะมากสำหรับเศรษฐกิจแบบนี้แล้วผมรายอาหารก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ก็ยังไงแวะมากินกันได้